นี่ก็พาท่านชม วัดมเหยงค์ ซึ่งก็เป็น ส่วนที่สร้างใหม่ แต่มันจะมีส่วนหนึ่งซึ่ง เป็นของเก่า สมัยโบราณ ซึ่งมี ซากมี รูอินก็คือสิ่งที่เป็น ส่วนปรัก ส่วนที่เป็น วัตถุนะ ก็มีสิ่งที่ ให้ได้ชม นะครับด้านนี้ เพราะว่ามาหลายรอบแต่ว่าก็ ไม่ได้เข้าชม ในเรื่องของ ถาวรวัตถุ ที่เป็นของเก่าที่เป็นเจดีย์ ที่มี ส่วนต่างๆเราได้เห็นนะครับตรงนี้ ก็เจดีย์ซึ่ง เก่าแก่ทำจากอิฐ หลายๆส่วนแต่ ข้างในนี้ก็ เป็นส่วนที่ ใช้ หลวงพ่อสร้างไว้ เป็นกรรมฐานบ้างอะไรบ้าง ในหลายๆส่วนนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งซึ่ง ได้ มี ส่วนของ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็คือส่วนที่ มีอยู่แล้วก็เป็นไป ในหลายๆส่วน ที่ เป็นการ ถ่ายทำโทรทัศน์ ภาพยนตร์ท่านที่โบราณ ติดต่อขออนุญาตเกี่ยวข้องดำเนินการทุกครั้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนที่ เขา เข้าไปชมได้ เจริญพรอันนี้เข้าไปดูได้ไหม จ้ะเดี๋ยวขอไปดูสักหน่อยเพราะว่าเห็นแต่วัดข้างใน อันนี้มันเป็นยังไงบ้างโยมช่วยบอกสักนิดหนึ่ง
อันนี้เป็นโบราณสถานค่ะ
โบราณสถานแล้ว
ประวัติอยู่ด้านนู้นนะคะ
จะประวัติอยู่ด้านนู้นใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวก็ขอเข้าไปชมสักหน่อย
เชิญค่ะ
เพราะว่ามาแต่วัดนี้มาสอบอภิธรรมอยู่จ้ะจ้ะสาธุจ้ะ ดูประวัติศาสตร์ นิดหนึ่งนะครับไปหลังการตรวจสอบบัตรเรียบร้อยกรุณาเก็บบัตรเข้าชมไว้กับตัวเสมอ นะครับมี เจดีย์นะครับ เจดีย์ สถานเจดีย์พุทธรูปปางแล้วก็พระแท่นกำแพง อันนี้ก็ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่เข้าไปชม ข้างในนะครับอันนี้ มีประวัติศาสตร์อยู่ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เลย ขออนุญาตเข้าชมนะครับตาม สถานที่ ของวัดมเหยงค์ซึ่ง ถือว่าเป็นวัดที่ ชื่อดีนะมหา กับ ส่วนต่างๆที่ประกอบทรัพย์นะองค์พระ จากความยิ่งใหญ่ ในสมัยเก่าสมัยก่อนก็ถือว่าเป็น ส่วนที่วัด ของอยุธยามีเยอะมากที่เป็น ส่วนของวัดแต่ว่าอยู่ในประวัติศาสตร์ เราก็ต้อง สะท้อนย้อนกลับไปสู่ในอดีตนะ สู่ในอดีตที่ผ่านมา <coughs> หลายส่วนหลายสิ่ง ที่ เป็น โบราณวัตถุนะครับ อันนี้ของวัดมเหยงค์ ที่เป็นด้านในนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตรงนี้ มี การ เรียกว่ามี ที่เก็บนะครับ อันนี้ ขอดูประวัติครับฉนวนเป็นทาง เดินที่มีกำแพงตั้งอยู่ทั้งสองข้างทางเชื่อมระหว่างซุ้มประตูและทางเข้า อุโบสถ ลักษณะกำแพงเป็นดอกบัวประดับอยู่คล้ายกำแพงแก้ว เป็นทางเดินสำหรับพระกษัตริย์เจ้านายชั้นสูง ใช้เสด็จเข้าออกนะครับ อันนี้ เราได้เห็นนะครับส่วนที่เป็น ส่วนต่างๆ แล้วก็เจดีย์เจดีย์นี่ก็ไว้สูงไว้บรรจุ ไว้ให้ เกิด ส่วนต่างๆที่เราบรรจุไว้เพื่อสักการะบูชา ตามแต่ที่อาจจะมี ความเป็นมาความเป็นไปและ ทำให้เราได้เห็นนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ รอบๆนะครับ ให้ดู อันนี้ก็เป็นเมืองเก่า นะครับ กรุณาถอดรองเท้า Take out your shoe นะครับน่าจะเป็นส่วนของอุโบสถนะครับ อันนี้ใกล้ๆกับสิ่งที่ คนได้ สร้างเอาไว้ แต่ว่าน่าจะเป็นรุ่น ปู่ย่าตายายนะครับมีเจดีย์ นะครับ แล้วก็ต้น พญาช้างดำ ต้นตะโกนะพญาช้างดำ ครับ วันทามิเจติยังสัพพัง สัพพัฏฐาเนสุปฏิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสการังสัทธากายสะ วัจสามนัสสะเจวะวันทาเมเตตถาคเตสยเนทาเนขมเนจาปิสัพพทา ขอขมานะครับ อันนี้ เป็นไป เสมาแสดงว่า เขตข้างในก็คือ เขตพุทธเขตเสมา พัตเสมายังโพธิรุกขังเจติยัง สัพพเมโทสังคมัตเมพันเต นะครับ อันนี้ก็เป็น เจดีย์ด้านหลังเหมือนกัน นะครับเจดีย์มีหลายองค์นะครับ อันนี้เป็นอุโบสถ นะครับ ก็น่าจะหลังใหญ่นะเพราะว่า ชื่อวัดก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่ต้นข่อย ต้นข่อยแล้วก็ มี จุดต่างๆที่ได้ ให้ บูชานะครับ อันนี้โอเค เป็นพระอุโบสถ นะครับ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าขนาดกว้าง 17 เมตร ยาว 35.20 เมตร ตั้งอยู่บนฐานที่โค้งเป็นรูปท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นรูปแบบของอาคารที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายผนังด้านหน้ามีมุกยื่นทางด้านตะวัน ด้านหลังและด้าน หน้า มีบันไดทางขึ้นสองข้างมีประตูทางเข้าผนังด้านหน้า3ประตูมีช่องกลางเป็นประตูมุก ด้านหลังมี2ประตูส่วนการสร้างบริเวณพระอุโบสถนี้สร้างทับซ้อนบนรากฐานอาคารเดิมในสมัยอยุธยาตอนต้น นะครับก็ถือว่าเป็นอุโบสถ หลังใหญ่ตระการตาแล้วก็มีเจดีย์ นะครับเรียกว่า ต้องอนุรักษ์รักษาไว้ในหลายๆส่วน ที่เป็นนะครับเดี๋ยวพาดูรอบเจดีย์อันนี้ก็จะมี ตัวสิงห์นะรอบข้าง นะครับสร้างก็ ด้วยกาลเวลา เวลาก็ ย่อมกลืนกิน ของตัวมันเองแล้วก็สรรพสิ่งทั้งหลาย กาโรกสติภูตังสัพพเววมัตนาเนี่ย นี่ก็เป็น นะครับเจดีย์ที่พังลงเจดีย์ที่พังลง ในหลายๆส่วนก็พังเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็มีพระพุทธรูปนะครับบาง ส่วนต่างๆที่ มีรอบข้างนะคล้ายๆกับว่า บรรจุไว้ในเจดีย์ก็จะมีพุทธรูป หลายปางหลายองค์นะครับที่ มีอยู่เป็นไปแล้วก็ นะครับความสูง ตลอดทั้งเป็นสถานที่บูชานะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า shrine S H R I N E shrine อันนี้เป็นต้นจูจุบ นะครับก็คือพุทรา พุทรา กลิ่นหอมเลยตอนนี้ต้นพุทรามีลูกดกนะครับแต่ว่า มันก็จะไม่ค่อยอร่อยก็จะฝาดฝาดมากกว่า นะครับนี่ก็จะเป็นเจดีย์ เป็นวัด <coughs> เมื่อก่อนก็ คงจะอยากสร้างเจดีย์กันเยอะๆนะ ไว้เป็นที่สักการะไว้เป็นที่บูชา ก็มีหลายส่วนนะครับอันนี้ ก็พาทุกท่านเดินรอบๆสามาสอบเสร็จแล้ว สอบสัมภาษณ์มานี่ กรรมการก็ดุมากกว่าเนี่ย <laughs> ดุมากไม่ยอมให้ถ่ายไม่อะไรต่างๆที่จริง ถ่ายไว้ว่าสอบยังไงจะได้หาคนมาเรียน แต่ว่าความเพียรเขาหรือ คำสั่งก็ได้ มันก็หลายส่วนนะ มันก็ ไม่ว่าอะไรทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอันนี้เป็นทางเดิน เข้านะครับ corridor นะภาษาอังกฤษ corridor corridor นะครับก็จะเป็นส่วน ที่เป็น พระอุโบสถนะครับนี่เป็นพระเจดีย์นะครับได้เวียนรอบแล้ว นะครับและส่วนก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วน ที่จะพาชมนะครับเก็บ รายละเอียดโบราณสถานนะครับ Archaeology นะครับ Archaeology Archaeology นี่ก็คือพัง นะครับล้มลง การสร้าง เจดีย์ นะครับก็ เป็นไปตาม ส่วนที่สร้างแต่ว่า ก็ปรักหักพังครับนี่น่าจะเป็นหัวสิง หัวช้างน่าจะเป็นช้างอยู่ลักษณะ อย่างนี้ครับน่าจะมีงวงแล้วก็นก ก็ จะเป็นส่วน ต่างๆนะครับ เจดีย์หลายองค์นะ แต่ก่อนจะมีวัดเจดีย์3องค์บ้าง เจดีย์5องค์บ้าง นะครับหลายส่วนหลายสิ่งที่ มีโดยทั่วๆไป ก็ ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญของ สถาน วัตถุนะ เป็นเมืองเก่าของเก่า วัดมเหยงค์ นะครับก็จะดูรอบๆก่อนนะนี่ก็เจดีย์ข้างในก็มีอีกนะครับ ก็สไตล์ของประเทศไทยนี่จะเป็นทรง สำเภาน้องพ่อกำลังสร้างใหม่ อยู่ในวัดตัวใหม่นะครับ ก็ เป็น เจดีย์นะอันนี้3ประตูเหมือนเดิมนะครับยังมี3หน้าต่าง นะครับนี่น่าจะเป็น ตัวของเก่าอยู่เหมือนกันเจดีย์ เยอะน่าจะเป็นของมหากษัตริย์นะเสด็จมาหรืออาจจะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุหรือไม่ก็ อัฐิ หรือธาตุของผู้ที่ เป็นคนสำคัญ ก็อยู่ที่ว่าใครจะบันทึก เหตุการณ์หรืออะไรต่างๆทุกอย่าง อันนี้ก็ อยู่ที่ว่าความสำคัญ ก็การสร้างวัด เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินน้อยๆใช้เยอะ แล้วก็ใช้พื้นที่ อันนั้นส่วนที่ ถ้าเกิดเป็นบุญ เป็นส่วนของความพึงพอใจของอะไรต่างๆก็จะมีเยอะและมากมาย นะครับจากนั้นก็ถือว่านี่ก็เป็นหลักฐานฐานราก ของการสร้างเจดีย์ไว้เป็นมุมๆในส่วนต่างๆหลายๆอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ขึ้นไปสู่ เจดีย์นะครับ อันนี้ก็ ให้ถอดรองเท้าเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปดูข้างบน นะครับนี่ก็จะเป็น ส่วนที่เป็นทางก็เรียกคอริดอร์นะ ให้ขึ้นไปข้างบน ก็จะดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง นะครับ Please take off your shoe ก็ต้องถอดรองเท้าเพราะเขต นี่นะครับ ของเขตสีมา นี่เราต้องเข้าไป นะครับ ก็จำเป็นต้องถอดรองเท้า ครับเขตสีมาเขตอุโบสถให้ใหญ่มากนะครับ อุโบสถ ปัตตสีมายังโพธิรุกขังเจติยัง สัพพังสัพพเมโตสังฆมัตเมพันเต นะครับโอ้ อันนี้เป็นจุได้ เป็นพันๆรูปเลยนะ เป็นพันๆรูปนะครับใหญ่อลังการ เป็นวัดอันนี้จะเป็นฐานที่ ไว้ซึ่งพระพุทธรูปนะครับ พุทธบูชา มาเตจะวันโตธรรมบูชามหปัญโย สังฆบูชามหโภกวโหเทโรกานาถัง รัตนตยังอภิปูชยามิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิลาโภ ชโยนิจัง สิทธิเตโชนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเม ให้มันเกิดสิ่งที่ดีงาม ใหญ่นะครับ แล้วก็พาทุกท่านมาชม อันโปก็จะมางองหอกอยู่เหมือนกันนะครับที่ อันนี้เป็นฐานนะครับฐานชุกชี ที่น่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าเมื่อก่อนจะเป็นพระพุทธรูปน่าจะเป็นองค์ใหญ่ เพราะในอยุธยานี่ใหญ่นะหลวงพ่อโตวัดปันนันเชิง หรือหลวงพ่ออะไรต่างๆหลายๆส่วนที่ยิ่งใหญ่มาก นี่น่าจะเป็นเสาที่ต้านทาน กับหลังคา เพราะว่าไม่ได้เป็นเสาไม้ แต่เป็นอิฐนะบริก เป็นบริกนี่ก็จำเป็นอยู่เองที่ จะต้องเห็น ส่วนต่างๆนะครับอันนั้นก็มีนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมมาชม ดูมารู้มาเห็น นะครับแล้วก็ศึกษาเอา ส่วนต่างๆนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นส่วนที่ จะทำให้เกิด ความเป็นสิริมงคลหรือว่า ส่วนที่ เป็น คนเก่าโบราณ ได้สร้างเอาไว้นะหลายส่วนนะครับก็โบราณจริงๆ อันนั้นก็เป็นรูอินนะครับ ส่วนที่เหลือนะสมัยเก่าผ่านมา อยุธยา อาจจะ400กว่าปีบวกกับกรุง รัตนโกสินทร์200กว่าปีก็ประมาณ 600-700 ปีนะ 600-700 ปีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าตั้งแต่สุโขทัยก็700กว่าปีนะเชียงใหม่ก็700กว่าปี นะครับอันนี้ก็ เรียกว่าเป็น ส่วนสำคัญที่ เป็น อุโบสถนะครับ ส่วนอุโบสถที่เขาสร้างเอาไว้ ให้เราได้เห็นอันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าทางออก สมัยเก่าเก่าก่อน ก็จะเป็น เครื่องย้อนยุคนะครับไม่ได้เห็นก็ เจดีย์รอบข้างหรือมีกุฏิดูด้วยหรือเปล่าน่าจะมีเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าเป็นวัด จะครบเป็นโมนาสตรี ก็คือต้องมีเขตพุทธาวาสก็คือ อุโบสถเขตธรรมาวาสต้องมีศาลาแล้วก็เขตสังฆาวาสก็คือกุฏิ ของพระสงฆ์คือเซลล์ต่างๆทั้งหลายนะครับนี่ก็ จะว่าเป็น ส่วนที่เราจะได้เห็นนะครับความเป็นไป ได้ การเข้ามาถ่ายมาทำย้ำ อันนี้ก็เลยต้องขอเจ้าหน้าที่เข้ามาเพื่อที่ จะได้เห็นนะครับส่วนที่เป็น ของการสร้าง สมัยก่อนนะครับ สมัยใหม่ก็ อยู่ที่บุญบารมีของเจ้าอาวาสเหมือนกันยิ่งใหญ่แค่ไหน นะครับโน้นยาวไปถึงก็นะแล้วก็มีช้างครับไกลๆมีช้างอยู่ นะครับเดินรอบๆช้าง อันนี้จะเดินเที่ยวเดินเที่ยวนะ เป็นช้างปางช้างนะครับ ก็ถือว่า เป็น เจดีย์ วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเนสุ ปะติฏฐิตัง สารีริกธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สักการัง สะทา กายะสา วาจาสา มะนะสา เจวะ วันทาเม เต ตถาคเต สยเน สาเน คะมะเน จาปิ สัพพทา อันนี้ก็จะเป็นเขตในส่วนหนึ่งของวัดนะ วัดก็คือที่น่าจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าดูตามลักษณะ <coughs> น่าจะเป็นของที่ประดิษฐานพุทธรูป แล้วก็ <coughs> บุคคลที่สำคัญ เป็นพระกษัตริย์หรืออะไรเนี่ย ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ อย่างเงี้ย เราได้เห็นนะครับ เจดีย์ มีพุทธรูปบรรจุ มีอะไรต่างๆ หลายๆ ส่วนนะครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์เหมือนกันนะครับ เจดีย์ด้านนู้น นี่เป็นอุโบสถนะครับ ที่เราได้เห็นนะครับ อันนี้หลายท่านก็อาจจะยังไม่ได้เห็นนะ อาจจะไม่ได้เห็น เห็นแต่วัดใหม่ วัดมเหยงค์นะครับ นี่เป็นวัดใหม่ นี่ก็พาท่านชมแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ ได้เป็นส่วนที่เป็นกำแพง กำแพงนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดใหม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เราดูก่อนว่ามีอะไร อย่างว่าโยมอาจจะเห็นอะไร หรืออาจจะถูกหวย <laughs> รวยทรัพย์สิน ก็เลยเอาอันนี้มานะครับ แม่ศรีเมืองนะครับ อันนี้แม่ศรีเมือง ท่านก็คงจะให้โชคให้ลาภนะแม่ ขอให้มีความสุขเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นแม่ศรีเมือง แม่ศรีเมืองก็อยู่ปกครองเมือง อันนี้ก็มีโยมซื้อของมาให้ จะมีเด็กก็อาจจะเป็นลูกหลานนะครับ ก็ได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนต่างๆ นะแม่ นี่ก็มีคนเอาตะปาตนมาให้ใต้ต้นพุทรา ศาลแม่ศรีเมือง ขอให้มีเป็นสุขนะ อิทังเม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ก็จะมีส่วนของเจดีย์และส่วนที่คงความศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับ หลายส่วนหลายสิ่ง อันนี้ก็ถือว่าได้นำท่านชมนะครับ ใช้เวลา 10 กว่านาทีที่ให้ท่านได้เห็นนะครับ ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ เอาเท่าที่ได้นะครับ เท่าที่ได้ วันนี้นะครับ เป็นอุโบสถ แล้วก็เป็นซุ้มประตูทางออกนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นซากปรักหักพัง แล้วก็ทางเข้านะครับ อันนี้เป็นคอริดอร์ กระจก อุโบสถการแห่นะครับ อันนี้ก็คือบังคับไปในตัวเลยนะครับ ไปในตัวนะครับ นี่ก็จะมีด้านฝั่งนู้นอีกนะ แต่ว่าคงไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวไป กลับไปที่รถก็แล้วกันอันนี้ก็ ญาติโยมก็ อำนวยความสะดวกนะครับด้านนี้เป็นวัดใหม่ วัดมเหยงค์นะครับก็มีกำแพงอะไร ส่วนหนึ่งก็เป็น โบราณสถาน archaeology นะครับ archaeology ก็คือถ้าคนคือประวัติ เป็นอันนู้นอันนี้แต่ว่า ก็ไม่ไปสืบลึกนะสืบลึกก็จะต้องไปขุดไป อะไรต่างๆมันก็จะยากขึ้น นะครับ นี่ก็ มาสอบ อภิธรรมนะ นี่ก็จะเป็นส่วนของวัด ในส่วนด้านในนะครับที่เราได้เห็น นี่ก็จะเป็นของวัดมเหยงค์ ครับที่อยู่ ครับ ด้านนี้นะครับที่เราจะเห็นก็คือ ส่วนที่เป็นของ โบราณสถานซากของปรักหักพังแล้วก็ ruin and many history of the วัดมเหยงค์ วัดมเหยงค์ is the important place or the วัด or the monastery in Buddhism. Also we have pagoda and Uposatha, the boundaries for to do the Buddhism activities of the Sangha, very big hall, and we have many history over here, and also this is a new one of the วัดมเหยงค์ Okay นะ Thank you very much for your watching. Thank you for your watching.